บทที่เจ็ดสิบสี่ บอกแมวว่ามันจะต้องทำท่าไหน ซูโยอีเดินเข้าไปในสนามหญ้าเปิดตะกร้าออกและพูดอย่างอ่อนโยน โต้โตออกมาสนุกกันเถอะ แมวน้อยทำตาโตไร้เดียงสาและขดตัวอยู่ในตะกร้า เมื่อเห็นสัตว์เลี้ยงตัวน้อยเฉินซีซีก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปดูมันพี่สาวล่อมันออกมาด้วยอาหารกระป๋องสิ ซูโยอีเปิดกระป๋องและเข้าไปใกล้ๆตามที่คาดไว้โต้โตขยับจมูกไปมาและก้าวตามอาหาร ได้ผล ในที่สุดเจ้าหญิงน้อยก็แสดงความงามของเธอต่อหน้าทุกคน เมื่อเห็นมันพวกเขาทุกคนก็อุทาน ว้าวน่ารักจัง ลีดเดอร์ไปเอามาจากไหนน่ารักจัง ฉันไม่สามารถต้านทานสัตว์ตัวเล็กๆได้เลย ขอกอดได้ไหม เมื่อเห็นผู้คนมากมายโต้โตรู้สึกกลัวเล็กน้อยและล่าถอย ซูโยอีเห็นอย่างนั้นก็ขอให้ทุกคนอย่างรุมมัน ส่วนตากล้องก็ตะโกนว่า ให้แมวอยู่กับนักแสดงคนอื่นอย่าขยับ เมื่อได้ยินคำพูดนั้นเฉินซีซีก็มีความสุขที่จะได้อยู่กับแมวน้อย ซูโยอีโบกมือให้ช่วยเชียนต้งแล้วพูดว่า เธอกับเฉินซีซีเล่นกับมันไปก่อนนะมันจะได้ไม่กลัว อวีชิงเจ้าเธอด้วย อวีชิงเจ้าก็ต้องจากไปพร้อมกับแมวในอ้อมแขน อวีชิงเจ้าเดินผ่านไปการรวมกันของสามสาวงามและแมวหนึ่งตัวนั้นค่อนข้างดึงดูดสายตา ตากล้องมองหาฉากที่ดีที่สุดสำหรับตัวละครหลัก ทันใดนั้นโต้โตก็พุ่งออกมา มันวิ่งเข้าไปในป่าจนพวกเธอตามไม่ทัน มันคือแมวของลู่เฉินนะ ซูโยอีกระโจนตามมันไปในทันทีที่เห็น แต่อวีชิงเจ้าหยุดเธอไว้ แมวตัวนี้มันหวงตัวเกินไปให้อาหารมันได้แต่มันคงไม่ชอบให้ใครแตะต้อง ในตอนนั้นเฉินซีซีอดไม่ได้ที่จะสัมผัสโต้โตเมื่อเจ้าแมวน้อยเห็นอย่างนั้นมันจึงวิ่งหนีไป เจ้าจิ้งจอกเห็นอย่างนั้นก็ทนไม่ไหวสู้จู่แสดงทักษะสัตว์เลี้ยงที่คุณได้มาให้ฉันเห็นหน่อย มันดูกังวล หลังจากผ่านไปสักพักเธอยังคงพยายามให้เจ้าแมวน้อยไม่กลัว ซูโยอีเข้าสู่พื้นที่ระบบทันทีและเลือกใช้ไอเทมค่าความใกล้ชิดกับสัตว์เลี้ยงอย่างแท้จริง ตอนนี้ฉันควรทำอะไรดี สุนัขจิ้งจอกชูหูขึ้นแล้วพูดว่าโบกมือเพื่อแสดงว่าคุณชอบมัน มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ แค่นั้นแหละ เธอโบกมือไปมาในป่า เธอรู้สึกถึงการต่อต้านของเจ้าแมวน้อยลง ลีดเดอร์คุณทำได้ยังไง หลังพูดจบหางหนาของโต้โตก็ยกขึ้นสูงและส่ายไปมาเล็กน้อย มันเดินเข้าไปหาซูโยอีทีละก้าว อา นี่ ดวงตาของเฉินซีซีเบิกกว้างพี่สาวไม่เพียงแต่ปรับลู่เฉินได้เท่านั้นแต่ยังรวมถึงแมวของเขาด้วย โต้โตเดินมาหาเธอด้วยท่าทางออดอ้อน จากนั้นมันก็นอนลงบนพื้นและโชว์ท้องให้ซูโยอีดู นี่เป็นท่าทางอ้อนเจ้านาย ซูโยอีย่อตัวลงและลูบขนของโต้โตเบาๆโดยไม่สนใจว่าทุกคนจะประหลาดใจแค่ไหน โต้โตฉันต้องการความร่วมมือจากเธอทำตัวดีๆตกลงไหม ดูเหมือนมันจะเข้าใจว่าเธอหมายถึงอะไร เธอจะอยู่กับพี่สาวพวกนั้นหลังถ่ายโฆษณาเสร็จแล้วฉันจะให้อาหารกระป๋องดีไหม จากนั้นโตโตก็พยักหน้าต่อหน้าทุกคน ซูโยอีถามด้วยความไม่เชื่อฉันตาฝาดไปหรือเปล่า สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ตะคอก นี่คือความสัมพันธ์ที่เกิดจากระบบไม่น่าแปลกใจที่มันจะเข้าใจ สมาชิกในทีมเห็นภาพนั้นก็ตกใจ leader คุณสื่อสารกับแมวได้ สุดยอด leader คุณลองถามอะไรเธออีกสองสามข้อสิ ซูโยอียิ้มฉันไม่เข้าใจที่มันร้องรีบถ่ายกันเถอะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะคำพูดของเธอหรือไม่โตโตจึงกลายเป็นแมวว่านอนสอนง่ายอย่างผิดปกติและจะไม่กลัวเมื่อเห็นคนอื่น แต่มันก็ยังไม่ชอบอยู่กับคนอื่นอยู่ดี แม้ว่าตากล้องจะไม่เข้าใจว่าซูโยอีทำได้อย่างไรแต่เขาก็ยังคงแนะนำว่า เธอบอกแมวว่ามันจะต้องทำท่าไหนสิ ฮ่าฮ่าฮ่าทุกคนหัวเราะออกมา เธอทำหน้าที่ฝึกแมวอย่างไม่คาดคิด ซูโยอีวางแมวไว้บนสถานที่ถ่ายทำและพูดว่า เธอแค่หมอบตรงนี้เพื่ออาบแดดอย่าหนีไปไหน เหนียว ตากล้องมองแมวในวิดีโอด้วยดวงตาเบิกกว้าง คุณต้องให้แมวหลับตา เพื่อสร้างสภาพขี้เกียจและผ่อนคลายของแมวจึงต้องให้มันหลับตา เธอแตะขนนุ่มๆที่หลังของโตโตแล้วพูดว่าหลับตาสิ โตโตมองไปที่ซูโยอีและร้องอย่างฉุนเฉียวเหมียว จากนั้นมันก็หลับตาลงจริงๆบ้าไปแล้ว ตากล้องตบมือแล้วพูดว่า ดีมากการถ่ายทำกับสัตว์สิ่งที่ยุ่งยากที่สุดคือสัตว์ไม่ให้ความร่วมมือถ้าลูกแมวตัวนี้เชื่อฟังอย่างนี้ก็ง่ายต่อการถ่ายทำซูโยอีออกจากสถานที่ถ่ายทำและทำได้เพียงตะโกนว่า โตโตยกมือขึ้น เธอไม่รู้ว่าโลกของแมวเป็นอย่างไร เหนียว เห็นได้ชัดว่าแมวนี่รู้ดีว่าการแสดงเป็นยังไง เมื่อได้ยินคำสั่งโตโตรีบยกมือขึ้น ท่าทางมันดูเหมือนแมวง่วงนอน ซูโยอีรู้สึกขบขัน ช่างเป็นแมวที่ว่านอนสอนง่าย เป็นครั้งแรกที่เธอคิดว่าอยากลองเลี้ยงลูกแมวเชื่องๆอย่างโตโต หลังจากนั้นไม่นานตากล้องก็เงยหน้าขึ้น หลังจากนั้นคนที่รับบทเป็นสาวน่ารักก็ลงไปนอนบนพื้นโดยเอามือข้างหนึ่งประคองคางแล้วพยักหน้าทั้งที่หลับตา ประเด็นคือเธอต้องง่วงเหมือนแมว เจ้าเหมียวใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีในการแสดง จากนั้นเธอก็ไม่ต้องการแมวอีกต่อไป ซูโยอีเอาแมวออกมาไว้ข้างๆให้น้ำและอาหารมัน ด้านเฉินซีซีและชุยเชียนต้องที่สวมกระโปรงลายดอกไม้ทำให้เห็นสัดส่วนที่โค้งเว้าของพวกเธออย่างชัดเจน โดยเฉพาะเฉินซีซีเธอเหมือนผลไม้สีเขียวที่เยาว์วัยและมีใบหน้าที่น่ารักทำให้ผู้คนเกิดอยากจะปกป้อง เอาล่ะลองคิดตามนะคุณได้ยินเสียงฝีเท้าที่กำลังใกล้เข้ามาคุณลืมตาและมีท่าทีสับสน จากนั้นอวีชิงเจ้าที่กำลังจะปรากฏตัวดึงความสนใจจากดวงตาของคุณแล้วจากนั้นเราจะ close up ไปที่ใบหน้าคุณ ซูโยอีและสมาชิกในทีมหาที่พักผ่อนและทำงานอยู่เบื้องหลังให้อาหารแมวอย่างขันแข็ง หลังจากที่ทั้งสามคนแสดงเห็นได้ชัดว่าเฉินซีซีรู้สึกดีขึ้น จากนั้นจึงตัดสินผู้ที่ถูกคัดเลือก ตลอดช่วงเช้าสิ่งที่ตากล้องพูดกำชับมากที่สุดคืออารมณ์ในดวงตาของพวกเธอ สายตาที่คุณสองคนมองกันนั้นไม่ดีเลย ไร้อารมณ์ ความสัมพันธ์แบบไหนก็ต้องมีความรู้สึกแบบนั้น คนหนึ่งเย็นชาในขณะที่อีกคนหัวเราะคิกคัก ไม่มีความรู้สึกถึงบรรยากาศความรักเลย สิ่งนั้นทำให้ตากล้องเสียความมั่นใจ กลับไปค้นหาความรู้สึกรักของตัวเองให้เจอ ระหว่างทางเธอกำลังคิดถึงการถ่ายทำฉากงานเลี้ยง เฉินซีซีมองไปที่ตะกร้าแมวในมือพี่สาวของเธออย่างกระตือรือร้น พี่สาวเหนื่อยไหม ซูโยอียื่นมันให้เด็กสาวแล้วหันไปพูดว่า อวีชิงเจ้าเปลี่ยนแผนกันเถอะอย่าไปคฤหาสน์หรืองานเลี้ยง เอาเป็นเมื่อสาวเย็นชาบังเอิญเข้าไปในป่าและพบกับสาวน่ารัก เธอสองคนก็เต้นรำด้วยกันและสุดท้ายก็จากไปพร้อมกับแมวในอ้อมแขนเธออย่างนี้ดีไหม ฉากงานเลี้ยงเรียบง่ายที่ถูกจัดขึ้นแบบลวกๆดูไม่เหมาะกับน้ำหอมดอร่าเลย เธอเป็น leader ทุกอย่างอยู่ที่เธอตัดสินใจ บทที่เจ็ดสิบห้า หรือว่าฉันชอบคุณ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ถึงช่วงบ่ายจะดีกว่าช่วงเช้าแต่ก็ยังห่างไกลจากความต้องการของตากล้อง ซูโยอีกลับไปที่หอพักของเธอและสงสัยว่าคืนนี้เธอควรจะส่งโต้โตกลับไหมเพราะพรุ่งนี้เธอต้องถ่ายทำฉากนี้อีก เธอยังไม่ต้องการคืนมัน มีปัญหาแล้ว เธอกังวลกับการทิ้งแมวไว้ตามลำพังในหอพักเธอจึงต้องพามันไปสูดอากาศภายนอก เมื่อเห็นแมวแฟนๆต่างก็ตื่นเต้น แมวมาจากไหน สายเลือดบริสุทธิ์ ดีมากอยู่เฉยๆอย่าส่งเสียงดังมาดูโยโย่ออกกำลังกายกัน เลือกตามที่ชอบได้เลย ซูโยอีพักเป็นครั้งคราวเมื่อโตโตเห็นโอกาสมันก็เริ่มที่จะกระโดดเข้าไปในอ้อมแขนของเธอเพื่อหาที่พักผ่อนสบายๆ ด้านผู้เฒ่าลู่ประหลาดใจกับสิ่งที่เห็นในทีวีมาก ลีคุยดูสิว่าโตโตชอบโยโย่แค่ไหน มันก้าวร้าวมากตอนที่อยู่ที่บ้าน พ่อบ้านรู้ว่าชายชรารักโตโตมาก บางทีแมวอาจแยกคนดีกับคนเลวได้ ผู้เฒ่าลู่มีความสุขยิ่งกว่าที่ได้ยินเช่นนั้น ลีคุยคุณถามโยโย่สิว่าเธอชอบโตโตหรือไม่และถ้าเธอชอบโตโตเราก็จะมอบมันให้เธอ พ่อบ้านพิมพ์ข้อความลงไปทันที บังเอิญซูโยอีกำลังอ่านความคิดเห็นพอดิบพอดี แฟนคลับอันดับหนึ่งของโยโย่คุณชอบโตโตไหม เมื่อเห็นว่าชาวเน็ตรู้จักชื่อโตโตซูโยอีก็เดาได้ว่าเขาเป็นเจ้าของแมว เธอพูดอย่างรวดเร็วว่า ขอบคุณที่ให้ฉันยืมแมวนะคะโตโตได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี คุณต้องรักมันมากแน่ๆฉันจะส่งมันคืนทันทีเลยค่ะ ชายชรายิ้มกว้างจนสุดหู เธอนี่ช่างพูดจริงๆ แฟนคลับอันดับหนึ่งของโยโย่ไม่เป็นไรดูเหมือนว่าโตโตก็ชอบคุณเหมือนกัน เธอพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อเกลี้ยกล่อมชาวเน็ตที่กระตือรือร้น หญิงสาวเพิ่งอ่านความคิดเห็นและพบว่ามันมีมูลค่าหลายหมื่น เธอไม่กล้ารับแมวที่มีค่าเช่นนี้มาเลี้ยงดูแน่ เมื่อซูโยอีกลับไปที่หอพักเธออุ้มแมวน้อยอย่างระมัดระวังเพราะกลัวว่าจะชนกับอะไรเข้า โตโตเองก็เลียมือของเธออย่างรักใคร่ ที่ประตูด้านทิศเหนือ ซูโยอีเห็นใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้นจากระยะไกลเมื่อเธอเข้าไปใกล้ก็พบว่านั่นคือลู่เฉิน ประธานลู่คุณมาทำอะไรที่นี่คะ เขาเหลือบมองแมวในอ้อมแขนของเธอดวงตาของเขาก็ฉายแววประหลาดใจ ผมคิดว่าวันนี้การถ่ายทำของคุณคงจะยุ่งเหยิงแต่จากที่ดูแล้วมันดูดีไม่น้อย เมื่อเห็นว่าโตโตตัวสั่นเธอคิดว่ามันจะไปหาลู่เฉินเธอจึงเอื้อมมือออกไปแต่โตโตก็เบียดตัวเข้ามาที่ตัวเธออีกครั้ง ซูโยอีจึงอุ้มมันไว้เหมือนเดิม โตโตเชื่อฟังมากแต่มีปัญหาเล็กน้อยกับการถ่ายทำของเราค่ะ เล่าให้ผมฟังได้ไหม ซูโยอีเล่าทีมของโฆษณาและขั้นตอนการถ่ายทำให้เขาฟัง ลู่เฉินพอได้ฟังก็เลิกคิ้ว ฉันไม่รู้สึกว่ากำลังมีความรัก ใช่อันที่จริงฉันก็พอเข้าใจมันได้เพราะยังไงฉันก็เป็นผู้หญิงอายุยี่สิบสี่ เมื่อมองดูสีหน้าผิดหวังของเธอเขาก็อดไม่ได้ที่จะแกล้งเธอ ให้ผมช่วยค้นหาความรู้สึกของคุณไหม ยังไงคะซูโยอีถามอย่างสับสน ลู่เฉินก้าวไปหาเธอ ทั้งสองคนใกล้กันมากเรื่อยๆ จนเธอได้กลิ่นน้ำหอมของเขา ซึ่งมันเหมือนกับกลิ่นที่ติดอยู่บนตัวเธอ ลมหายใจของเขารินรดเหนือศีรษะของเธอและทันใดนั้นหญิงสาวก็รู้สึกกระอักกระอ่วนเล็กน้อย เธอถอยหลังแต่ลู่เฉินกลับจับเอวของเธอแล้วดึงเธอไปเข้าไปใกล้อย่างนุ่มนวล ดวงตาคู่สวยทั้งสองสบกัน เอวของเธอที่ลู่เฉินสัมผัสร้อนเผาและใบหน้าของซูโยอีก็เปลี่ยนเป็นสีแดงระเรื่อ เขามองเธอด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ในตอนนั้นสุนัขจิ้งจอกยกอุ้งเท้าหน้าขึ้นมาปิดตาโอ้สู้จู่ฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ทั้งสองเพิกเฉยต่อกล้องที่ประตูหอพักโดยไม่รู้เลยว่าในตอนนี้ชาวเน็ตกำลังคลั่ง นี่ฉันดูอะไรอยู่ ประธานลูกกอดโยโย่ก่อน กังวลว่าฉันจะไม่อิ่มหรือขออาหารหมาเพิ่มหน่อย ฉันเหมือนสุนัขที่ถูกเตะบนถนนทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมอาหารหมาถึงไล่ตามฉันไม่หยุด ว้าว โยโย่สบายดีไหม ชีวิตประจำวันอันแสนหวานของเจ้านายและศิลปินของเขา โตโตที่ถูกบีบอยู่ตรงกลางระหว่างทั้งสองก็ร้องอย่างอึดอัดทำให้เธอรู้สึกตัวและพูดด้วยความผิดหวังเล็กน้อยว่า ประธานลูกคุณปล่อยฉันได้ไหม ลู่เฉินปล่อยเธอและก้าวถอยหลังเขามองเข้าไปในดวงตาของเธออย่างลึกซึ้ง ซูโยอีมองไปทางอื่นอย่างทำตัวไม่ถูกขนตาหนาของเธอสั่นเล็กน้อย หึ ด้วยอารมณ์ที่ดีเขาถอยหลังไปสองก้าว เข้าใจไหมนี่คือความรู้สึกของการมีความรักเขินอายอึดอัดหน้าแดงและใจเต้นแรง ซูโยอีรู้สึกว่าเธอถูกลวนลาม เธออยู่ในกำมือเขาตั้งแต่แรกแล้ว หญิงสาวจึงพูดด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราด ไม่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพื้นฐานของการตกหลุมรักคือการที่คนสองคนรักกัน ตามที่คุณพูดถ้าหน้าแดงและใจเต้นก็หมายความว่าฉันชอบคุณ ชายหนุ่มยกยิ้มมุมปาก ก็คงมีแต่คุณเท่านั้นที่รู้ ซูโยอีโกรธจนตัวสั่นเธอพูดด้วยความโกรธเกรี้ยวว่า ไม่มีทาง เธอดูเหมือนหญิงสาวตัวเล็กๆที่ถูกชายหนุ่มทำให้วิตกกังวล ซึ่งลู่เฉินคิดว่ามันน่าสนใจ เมื่อเห็นอีกฝ่ายกำลังโกรธเขาก็กระแอมในลำคออีกครั้งขอโทษผมขอโทษ เมื่อเห็นว่าชายตรงหน้าเธอกลับมาเป็นปกติแล้วซูโยอีก็ตะคอกอย่างไม่พอใจ เธอไม่ยอมรับคำขอโทษของเขา ผมกังวลเรื่องโต้โตว่าจะพามันกลับไปนอนแต่ตอนนี้ดูเหมือนไม่จำเป็น ฉันจะกลับแล้ว ซูโยอีกล่าวโดยไม่สบตากับเขา หลังจากไปถึงสนามทิศเหนือ เขาจ้องมองที่ด้านหลังของเธอเป็นเวลานานก่อนที่จะจากไป ด้านซูโยอีมองไปที่โต้โตที่ร้องเหมียวเหมียว สู้จู่โต้โตเป็นห่วงคุณ ฉันสบายดีซูโยอีพูดพลางลูบขนของโต้โต เหมียว หลังจากเข้ามาในห้องเธอก็วางโต้โตลงและคิดว่าคืนนี้จะให้มันนอนที่ไหน เธอคุยหาไปรอบๆห้องและตัดสินใจปูผ้าเพื่อให้โต้โตนอนไปก่อน เมื่อซูโยอีย่อตัวลงเพื่อพับผ้าโต้โตก็เข้ามาถูตัวเธออย่างออดอ้อน โต้โตคืนนี้นอนที่นี่ได้ไหม โต้โตมองไปที่ผ้าแล้วมองไปที่เตียง เหมียว แม้จะไม่มีการแปลเธอก็สามารถบอกได้ว่าโต้โตไม่มีความสุข มันต้องชอบใช้ชีวิตหรูหราเหมือนลู่เฉินแน่ๆมันคงไม่ต้องทำหน้าที่ที่แมวควรทำและมีสภาพความเป็นอยู่ที่สะดวกสบาย ซูโยอีไม่สามารถทนได้อีกต่อไป ด้วยใบหน้าที่น่าสมเพชของเธอโต้โตกำลังตกที่นั่งลำบาก ซูโยอีเปิดกระป๋องแล้วพูดว่า คืนนี้เธอคงต้องทนไปก่อนพรุ่งนี้ฉันจะส่งเธอกลับบ้านโอเคไหม เหมียว เมื่อมองโต้โตที่ฝังหัวลงในกระป๋องอาหารและส่งเสียงเคี้ยวเธอก็รู้สึกพึงพอใจ เธอเหลือบไปเห็นผ้าเช็ดหน้าในถังขยะและนึกถึงใบหน้าเจ้าเล่ห์ของลู่เฉินแต่เธอก็ยังหยิบมันขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์รู้สึกสับสน สู้จู่คุณกำลังทำอะไร หลังจากหยุดชะงักไปครู่หนึ่งเธอเสริมว่า ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ยังใหม่อยู่เลย เอาไปซักดีกว่ามันคงแพงน่าดู สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์พูดเตือน แต่นั่นมันถูกคนอื่นใช้ไปแล้ว ซักแล้วฉันจะคืนให้เขา แต่ลู่เฉินบอกว่าไม่ต้อง ซูโยอีมองไปที่สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์และพูดว่า ไม่ใช่เรื่องของนาย คุณชอบเขาจริงๆเหรอ นี่ บทที่เจ็ดสิบหก ฉันลาออกด้วยความภาคภูมิใจ ซูโยอีโยนผ้าเช็ดหน้าลงบนเตียงและเข้าไปในพื้นที่ฮอลโลแกรม จิ้งจอกเจ้าเล่ห์ตรวจสอบความคืบหน้าของการลดน้ำหนัก สุนัขจิ้งจอกได้ยินอย่างนั้นจึงเปิดแผงแสดงความคืบหน้า ผู้ชายซูโยอี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบสี่จุดห้า กิโลกรัม อัตราไขมันในร่างกาย สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซูโยอีขมวดคิ้วอย่างประหลาดใจความเร็วในการลดน้ำหนักของเธอดูเหมือนจะลดลง ในสัปดาห์แรกเธอลดไป สิบเอ็ด กิโลกรัม และในสัปดาห์ที่สองลดไป แปดจุดห้า กิโลกรัม ตอนนี้เป็นวันที่สามของสัปดาห์ที่สามแล้ว เธอลดไปได้แค่ สาม กิโลกรัมเท่านั้น ตามแนวโน้มนี้ปลายสัปดาห์นี้น้ำหนักของเธอน่าจะอยู่ที่ หกสิบจุดห้า กิโลกรัม สำหรับคนธรรมดา หกสิบจุดห้า กิโลกรัมเป็นน้ำหนักที่สุขภาพดีและสมส่วน แต่สำหรับคนที่ต้องการอยู่ในวงการบันเทิงน้ำหนักนี้ยังห่างไกลจากความเพียงพอ นอกจากนี้เธอเคยพูดระหว่างการสัมภาษณ์ว่าเธอจะลดน้ำหนักให้ได้ห้าสิบกิโลกรัม ในสัปดาห์ที่แล้วเธอก็ลดน้ำหนักแม้ว่าจะไม่ได้ออกกำลังกายก็ตาม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพิ่มการฝึกวันละหนึ่งชั่วโมง ซูโยอีมองไปที่หน้าจอด้วยความมุ่งมั่น สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์จึงพูดอย่างจริงจังว่า อันที่จริงคงไม่มีใครขอให้คุณชั่งน้ำหนักจริงๆและผู้ชมก็ไม่เห็นหรอกว่าคุณมีน้ำหนักเท่าไหร่ แต่เรารู้อยู่แก่ใจเริ่มเลย คืนนั้นเธอไม่ได้เข้านอนจนกระทั่งเช้าตรู่ทำให้เธอปวดหลังหนักมากและเกือบจะลุกไม่ขึ้นในวันรุ่งขึ้น โอ้ยเมื่อคืนฉันออกกำลังกายหนักมากเลย เมื่อเห็นหญิงสาวตื่นแล้วโตโตก็กระโดดเข้าไปในอ้อมแขนของเธอ เหมียว เธอหิวไหมรอฉันก่อนนะ หลังจากที่โตโตกินอาหารแล้วเธอก็ลงไปข้างล่างเพื่อทำอาหารเช้า เนื่องจากช่วงนี้เธอต้องไปถ่ายทำที่ภูเขาด้านหลังและเฉินซีซีกับอวีชิงเจ้าไม่ต้องการไปที่โรงอาหารเพื่อทานอาหารเช้า ดังนั้นพวกเธอจึงตกลงกินข้าวด้วยกัน เนื่องจากเอวและหลังของเธอปวดมากเนื่องจากการออกกำลังกายเมื่อวานวันนี้เธอจึงเพิ่มผงเลิศรสลงในโจ๊กเป็นพิเศษ ว้าวกลิ่นหอมจังไม่ได้กลิ่นโจ๊กอร่อยๆแบบนี้มานานแล้ว พี่สาววันนี้พี่อารมณ์ดีหรือเปล่าเนี่ย เฉินซีซีกระโดดลงบันไดอย่างตื่นเต้นตามมาด้วยอวีชิงเจ้า มากินเถอะ เธอตักโจ๊กใส่ในชามและวางไว้ตรงหน้าพวกเธอ อวีชิงเจ้าตักโจ๊กใส่ปากแล้วก็ตกตะลึง เธอใส่อะไรลงไป ซูโยอีก็ตะลึงเช่นกันเธอต้องกินอาหารมามากขนาดไหนกันรู้ได้ยังไง ไม่มีอะไรเป็นพิเศษสักหน่อย อวีชิงเจ้ากินโจ๊กเสร็จในการยกชามขึ้นกระดกและพูดว่า ขอบคุณสำหรับอาหารโจ๊กอร่อยมากว้าวเป็นครั้งแรกที่อวีชิงเจ้ากินเยอะขนาดนี้ปลื้มใจ ฉันกังวลเกี่ยวกับน้องเจ้าทุกวันฉันโล่งใจได้ก็วันนี้ น้องเจ้าตกเป็นทาสโยโย่แล้ว อร่อยขนาดนั้นเลยเหรือเห็นแล้วหิวเลย น้องเจ้ากินมากเท่าที่เธอต้องการเลยนะ เร็วเข้าตักให้เธออีกหนึ่งชาม อวีชิงเจ้าก็มีความคิดนี้เช่นกันเธอจึงมองไปที่หม้อและพบว่ามันหมดแล้ว เมื่อเห็นอย่างนั้นซูโยอีจึงยื่นไข่ให้เธอแล้วพูดว่า พรุ่งนี้จะทำเพิ่มนะอันนี้กินไข่ด้วย หลังกินอาหารเสร็จเฉินซีซีทำหน้าที่ล้างจานในขณะที่อวีชิงเจ้าทำความสะอาดโต๊ะ เมื่อพวกเธอไปถึงสถานที่ถ่ายทำก็เห็นทุกคนรออยู่ที่นั่นแล้ว กลับกลายเป็นว่าตัวเอกทั้งสองมาสาย ฉันขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ จากนั้นไม่นานอวีชิงเจ้าและเฉินซีซีก็เริ่มถ่ายทำทันทีการแสดงอารมณ์ในดวงตาของพวกเธอก็ดีขึ้นกว่าเมื่อวานมาก แม้ว่าตากล้องจะยังไม่พอใจแต่เขาก็ไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้ ในช่วงพักเธอก็ได้พูดคุยกับตากล้อง บรรยากาศโครงเรื่องและนักแสดงในโฆษณาของคุณไม่เลว แต่แค่รู้สึกว่ามันยังไม่พอ ทำไมคุณไม่บอกพวกเขาอีกครั้งล่ะ จากนั้นซูโยอีพยักหน้าและเรียกอวีชิงเจ้าและเฉินซีซีเข้ามาพูดคุยด้วย ฉันยังรู้สึกถึงความรักไม่มากพอ เฉินซีซีได้ยินอย่างนั้นก็หน้ามุย ก็ฉันไม่ได้ตกหลุมรักจริงๆนี่นาฉันทำไม่ได้หรอก ซูโยอีไม่ยอมปล่อยเธอไป ก็เหมือนกับการแสดงความรักต่อพระเอกการ์ตูนที่เธอชอบอ่านไง กระต่ายน้อยได้ยินพี่สาวพูดก็ยิ้มเขินๆ จากนั้นซูโยอีมองไปที่อวีชิงเจ้าและพูดว่า ส่วนเธอต้องมีความชื่นชมในสายตา อวีชิงเจ้าจึงตอบกลับพูดอย่างเฉยเมยว่า เวลาฉันฟังเธอร้องเพลงฉันจะรู้สึกทึ่ง แต่เธอร้องเพลงตอนที่ทั้งสองถ่ายทำไม่ได้ งั้นเธอมาถ่ายกับฉันเป็นไง อวีชิงเจ้าแนะนำ ซูโยอีคิดอยู่พักหนึ่งและสงสัยว่าเธอจะทำได้ไหม กระต่ายน้อยดูตื่นเต้น มาเถอะพี่สาวช่วยเราหาแรงบันดาลใจหน่อย ทันใดนั้นซูโยอีก็นึกถึงการสอนของลู่เฉินเมื่อคืนนี้ หญิงสาวหน้าแดงมากจนต้องสมองไปทางอื่น ตกลง เมื่อตากล้องเรียกให้ถ่ายภาพซูโยอีก็ทำเป็นนอนอยู่บนพื้นหญ้าและง่วงนอน ทันทีที่มีคนมา เธอหันศีรษะเล็กน้อยและเห็นหญิงสาวที่มีใบหน้าเย็นชาในชุดสีดำ คิ้วและดวงตาของเธอสวยงามราวกับภาพวาด ดอกกุหลาบสีแดงบนข้อมือของเธอช่างเจิดจ้า เธอดื่มด่ำกับรูปลักษณ์ของหญิงสาวตรงหน้า ดวงตาของเธอเปี่ยมไปด้วยความรัก จากนั้นก็เบือนหน้าหนีอย่างอายๆรูม่านตาของอวีชิงเจ้าขยายออกเล็กน้อยในขณะที่เธอเห็นหญิงสาวตรงหน้า ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความประหลาดใจน้ำแข็งและความเยือกเย็นในดวงตาราวกับถูกละลายและมันเปล่งประกายด้วยความรักอันบริสุทธิ์ ตากล้องเห็นอย่างนั้นก็แบกกล้องไว้บนบ่าอย่างกระหาย เยี่ยมเขาพูดกับตัวเอง หลังจากถ่ายทำเสร็จเฉินซีซีก็ปรบมือเป็นคนแรกและสมาชิกในทีมก็เช่นกัน ว้าวที่ฉันเคยบอกว่าตากล้องไม่ยอมบอกวิธีถ่ายทำอย่างจริงจังตอนนี้ดูเหมือนว่าฉันจะคิดผิด ลีดเดอร์และอวีชิงเจ้าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันจริงๆ ฉัน ความรักกำลังเริ่ม มันช่างคลุมเครือ ซูโยอีลุกขึ้นจากพื้นหลังจากที่เธอเพิ่งลองถ่ายทำอย่างไม่เป็นทางการ มันน่าอายเกินไป หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งตากล้องก็พูดว่า จากการถ่ายทำเมื่อกี้คุณดูเหมาะกับบทสาวน่ารักมากกว่าเฉินซีซีอีกนะ ซูโยอีมองไปที่เฉินซีซีที่ไม่ได้พูดอะไรหากเป็นคนอื่นพวกเขาอาจรู้สึกอึดอัดที่ถูกพูดแบบนี้ ยิ่งไปกว่านั้นเฉินซีซีได้ทำหน้าที่ในส่วนของตัวเองอย่างหนักดังนั้นซูโยอีจึงไม่ต้องการมาแสดงแทนเด็กสาว ไม่เป็นไรค่ะให้เฉินซีซีเล่นต่อเถอะ ตากล้องได้ยินคำตอบของเธอ อืมฉันแค่เสนอแนะยังไงคุณก็เป็นหัวหน้าทีมคุณตัดสินใจเป็นหลักอยู่แล้ว ซูโยอีดึงเฉินซีซีออกไปและอธิบายความรู้สึกรักและประเด็นสำคัญของการแสดงให้เธอฟังอย่างละเอียด หลังจากนั้นไม่นานเฉินซีซีก็ดูเหมือนจะคิดได้ ฉันขอโทษนะพี่สาว อะไร ฉันคิดว่าฉันคงเห็นแก่ตัวมากตอนที่ฉันเห็นการแสดงของพี่เมื่อกี้ฉันก็คิดว่ามันดีมาก แต่เมื่อตากล้องบอกว่าฉันไม่ดีฉันก็ไม่มีความสุขเลย แต่พี่สาวพี่แสดงเก่งกว่าฉันอีก ซูโยอีตำหนิตัวเองที่ไม่สังเกตอารมณ์ของกระต่ายน้อย อย่าคิดมากเลยฉันจะไม่แสดงในบทของเธอหรอก ในแง่ของรูปลักษณ์ของสาวน้อยเธอเหมาะสมที่สุดดูฉันสิฉันไม่น่ารักเธอเข้าใจไหม เมื่อมองไปยังพี่สาวที่พยายามปลอบเธอเฉินซีซีก็หัวเราะและพูดว่า พี่สาวฉันไม่โกรธหรอกพี่ต่างหากที่เหมาะสมจะเป็นสาวน่ารักที่สุด เป็นสิ่งที่เราจินตนาการเอาไว้ไม่มีกฎว่าพี่ต้องเป็นสาวน้อยน่ารักจริงๆซะหน่อย ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดคือสิ่งที่ดีที่สุด ซูโยอีก็ขยับทันที เฉินซีซีเป็นเด็กสาวที่ไร้เดียงสาและจิตใจดีจริงๆเธอรีบเดินไปหาตากล้องและสมาชิกในทีม จากนี้ไปฉันจะให้พี่สาวแสดงบทสาวน้อยน่ารักฉันขอถอนตัว สมาชิกในทีมทุกคนต่างมองกระต่ายน้อยด้วยสีหน้าที่สับสน